บอกซุว่าเจ้าไปซื้อจะจะไปบอกว่าเลขกันพระธุดงค์ปลดหนี้แล้วเขาบ่ขายให้นี่
เออ
เขาสิอันเอารถนี่
อ๋อถ้าเกิดชื่อว่าพระธุดงค์ปลดหนี้นี่เขาไม่ขายให้เลยเหรอครับ
เขาบ่ขายให้ มันแดงก็ก็แล่นไปหาที่เขาอันเบิด
โอ้
<laughs> เนี่ยตัวเนี้ย มันถึงมาสามตัว
โอ
เขาบ่ขายให้ไปไว้สิซื้อ
้
งวดนี้ได้ดอก
ซุ่มซุ่มว่าสิบอกไม่ออกซื้อนี่ มันสามสี่สี่ ไปแล้วก็หนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่สี่เนี่ยมันถือสามตัวบุญ
อันอันนี้ปู่จับไว้แล้วบ่จ้า
โอ้
นี่นี่นี่ บางทีมันถือกันบ่
ครับ
เลขเธอมันถือเดี๋ยวก็จะไล่ฟัง
ครับ
เลขที่มันถือหลายๆนี่ เลขมันมันบ่ถือเด้ เลขมันถือนี่ สมมติว่าเลขนี่ฮะจะเรียงลักษณะนี่
ครับ
ถ้าจะเอาตัวใดฮะก็เอาแต่ว่าเลขมันออกนี่บ่นี่บ่ นี่บ่มันออกถือสามตัวบ่
ครับ
เนี่ย มันก็ มันจะได้ยังสินะ
อืม
มันจะมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสามสินะ
ครับผม
มันออกตามวันของมันเลขตามวันนี่สิ
โอ้
แต่ว่ามันสิถือตลอดเด้
ครับ
ชุดว่างไงมันก็ถือถือมันถือสองตัว
ปีปีหนึ่งนี่หลุดไหมครับปู่
ไม่ คันจังเทียมันเข่าสามตัวนะมันสิหลุด มันถือสามตัวมันสิหลุดเด้
โอ้
มันถือสามตัวมันสิหลุดเขาเฉพาะเขานั่น
ครับ
มันโมเมนวานนั่นเด้ เลขก็เฮ็ดไว้นี่ เลขทุ่มนี่ทุ่มเลขระดับเงินล้านเงินล้านสิบล้าน ไอ้เกณฑ์เสียบุ้งเป็นคนขับรถในขอยุ่งเทียบเนาะ
ครับ
รถแล่นบอกไปสร้างซื้อไม่รถ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับปู่
เออเอาไปแล่นระยองแถวนครปฐมแถว
โอ้ก็คือว่า สมัยก่อนนี่ปู่ใช้สูตรนี้เลย
จุดนี้แล้ว รถหลายๆคันนี่ มันจะมาจะได้อันทำรถเขาเปลี่ยนรถ
จนได้เปลี่ยนรถเลยเหรอครับปู่
เปลี่ยนรถอยู่เรื่อยเพราะว่าเขา
อ่า
ขนาดก็ไปอยู่น้ำปูพันนั่นปูพันได้รถสิบห้าคันน่ะคนนี้เลย
โอ้ก็เลยมาบวชเลยเหรอครับปู่
<laughs> บ่ชั่วคอยบวนแล้วคอยไป
โอ้
ก็ว่าหูจักก็ไม่ออกแล้วเราก็ซื้อแต่รถเบนซ์นี่แหละ
โอ้ก็คือว่าปู่ก็บอกแนวทางเขาอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวนี้ บ่คอยเขียนได้ตัวทั้งสองตัวก็ไปบอกแล้วรถแล้วซื้อลอตเตอรี่ วันนี้อยู่ข้องแกนแจก
โอ
อยู่
้
หลังวัดเป็น ปราสาท
เอาส่วนมากปู่ไปบอกนี่เป็นสองตัวหรือสามตัวครับปู่
สามตัวกระบอกสองตัวกระบอก
โอ้
แล้วก็จะเขียนให้รถมันยังไม่ยาก
ครับ เขียนคักๆเลยนะปู่เนาะเอฟ
ยังบ่เว้ายาก
ซี จะได้ปลดหนี้นะปู่เนาะ
เอฟซีปลดหนี้บ่
ครับ
พระนี่น่าจะได้เป็นหนี้
<laughs>
ให้ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้ ให้ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้ไปเลย
เออ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้
บ่แม่น ตามไม่ตามคอยให้เลขเขาเขียนให้เขียนให้รถเขาบ่
อ๋อสสมัยที่ปู่ไปไปบอกเลขเสียคือปู่ก็เป็นพระนี่เหรอครับ
สุดท้ายนี่ละ
อ๋อปู่ปู่ก็ส่งส่งไปให้เสีย อ๋อ
บ่แม่นแต่กี้เราเป็นคนขับรถให้คอย
ครับ
ขับรถให้ก็เลย มันบ่ค่อยนั่นดอกเดี๋ยวๆเดี๋ยวก่อน
ก็เลยปู่ก็เลยมา
เรียงเรียงเรียกเรียงเรียกมันถืออยู่ มันถือตลอดถ้าตลาดนะแต่ว่าก็ คอยไทย ไทยทอดให้เพิ่นนี่แหละสิจำบ่ว่าจำบ่ก็สั่งเด้
ทำไมปู่ไม่ถ่ายทอดให้ผมเนี่ยปู่
โอ้ก็เขียนให้เบิ่งนี่โอ้สิบ่ถ่ายทอดให้บ่
<laughs>
ก็สร้างมาท้ายตอนว่าเนี่ย
ตั้งแต่ อันคนเจ๊กอยู่นี่ เอ้า วันนี้เราก็ไปเฮ็ดร้านเฮ็ดรอพระ เรียพระเนาะแต่ว่า
ครับ
ท่านท่านจะเพียงกัน
อืม
ท่านหยัง ท่านเบิดนี่แล้วจนหัวว่า
<laughs>
ซึ่งพวกเขามาเล่นกันนะท่าน
อันอันอันนี้ปู่จะคำนวณสดๆเลยเหรอครับปู่
นะแต่ว่าบ่ต้องทาย
ครับผมไม่ต้องถ่ายนะครับ
บ่ต้องทายแล้วคันทายข่อยเศร้าบอกเด้อ
อืม
ข่อยจะเขียนไว้ให้เบิ่งซื่อ
อ่าครับผม
อย่างมันถือมันถึงนี่
คือปู่สูตรนี้คือไม่บอกใครนะครับเนาะ
บ่บอกยังไงบอกจุ้มเจ้านี่แหละ
<laughs> แต่ห้ามถ่าย
เอาบ่ให้ต้องให้ทาย
อ่า
ถ้าเอาเลขโลดบ่ปู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอเอาเลขเลยนะครับ
นี่
หาเลขเล่นมา
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อน
นี่เดี๋ยว ว่าจะอ่านจะจะเฝ้าทาย
อ่าเดี๋ยว stop ก่อนนะปู่เนาะ
แต่ว่าเลขเลขนี่เนาะ พอจะอ่านให้ฟังได้อ
ออกสูตรเลยนะครับเนาะแต่
บอกสูตรไว้
ไปบอกสูตรสมมติเจ้าอยากได้เงินแสนเงินล้านก็บอกก็บ่ได้
เออ โอ้อยากได้เงินแสนเงินล้านนะครับปู่
แล้ว
อยากได้เงินแสนเงินล้านแล้วเนาะปู่
โอ้ยคนคนบ่มีเงินเขาบ่นั่นได้
ทำยังไงถึงจะได้เงินแสนเงินล้านล่ะครับปู่
ฮะ
อยากได้แบบสามตัวตรงๆเลยนะครับปู่
เจ้าก็ทายที่ตัวโดนเหรอ
ได้
<laughs>
นี่เลขตัวนี้มันถือสามตัว
อ่า
นี่รางวัลที่สาม
ครับ
ศูนย์หกสาม
อืม
มันถือสามตัวเด้
ครับ
แต่ว่ามันเนี่ยก็วิธีให้เบิ่งซื้อ
ครับผม
บัดนี้ตอนนั้นศูนย์หกสามนี่นะคอยเขียนไว้ ไปเนี่ยคอยบอกให้เขาไปซื้อหาซื้อลอตเตอรี่มันได้เด้อศูนย์หกสาม
อืม
นี่ต้น เขียนไว้ เขาไม่ได้ตัวเขาบอกตรงๆเลย
ครับ
แต่ผู้ใดมาคูดูแลเขาบอก มันอย่างยากตัว มัน มันอยากกัน เอาเจ้าเจ้าเบิ้งเราได้นี่นะไม่ได้คอยเห็ด
ครับ
คอยพูด คอยท้ายตอนนี้เราเราคน
อันนี้ก็จะเป็นสูตรคำนวณนะครับ
เลข บ่นี่เลขมันมาซีนบ่นี่
ครับ
หมดส่วนมาซีนบ่ อันนี้ให้เบิ่งสี่
ครับผม
สี่สี่หนึ่งสี่สองสี่สี่มันก็ถือแล้ว
ครับ
แต่มันมาสี่ เอาเอาไว้ซะก่อน
อืมเอาไปสักก่อนปู
นี่ว่า เนี่ยเดี๋ยว ศูนย์สี่สี่วะ
ครับ
วันนี้ห้าสามหก วันนี้เฮ็ดบวกมาได้ห้าเจ็ดศูนย์ เข้าใจบ่
เจ็ดศูนย์จ้ะ
ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ใบจะเอาสองสองมาใส่
อืม
สองสองสองมาใส่นี่แต่ว่าเลขต้องตัวนี้แล้วนะ นี่ตัวนี้ละแต่ว่า วันนี้ถือว่าจะอยากได้เลขรางวัล เลขท้ายสามตัวนี่
ครับ
เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสอง บันนี้เจ็ดเก้าสองบันนี้เนี่ย เจ็ดเก้าสองเดี๋ยวหาจะหาคนหาบ่เห็น ศูนย์สี่สามเนาะ จะสมมติเจ้าเจ้ารถ มาทายก็ดูว่าใดแล้วค่อยล็อกมีจากเลย เขาไปบอกก็ซื้อหมายก็ว่าซุ่มเจ้าเป็นคนหาเงิน ที่หาเงินหาข้ามหาหยังมีครอบครัว
ครับผม
พระบ่มีครอบครัวเด็กกันพระมีครอบครัวได้ลูกเป็นโลแล้ว
<laughs>
แต่ที่เขาไปเฮ็ดวันจันทร์ให้กัน วันจันทร์กันนอนให้กันก็ไปเฮ็ดให้กัน นี่นี่เป็นเก้าเห็นบ่
ครับ
เก้าเนี่ยอันนี้เป็นเจ็ดเนาะ เจ็ดอันนี้เป็นห้าเนาะ คือศูนย์คือบ่มีค่ากันคุณมัน
บ่มีศูนย์หรอกปู่อะ
บ่มีศูนย์บ่ใส่ศูนย์สิเด้งั้นลานได้จังไดมัน
อืม
คือว่ามันเป็นลักษณะนี้บ่
ครับ
มันเป็นลักษณะนี้บัดนี้เจ้าก็เอาตัวนี้นี่ห้า พวกนี้เป็นเลขสูตร บ่แม่นข่อยหัวกระเฮ็ดดิข่อยเฮ็ดมาแต่น้อยๆพุ่นนะ มันเขียนผิดแล้ว ศูนย์ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่ห้าบ่ศูนย์สี่ห้าแล้วก็ ห้า สามหก
ครับ
อันนี้เป็นสิบเอ็ดเนาะเป็นใช่หนึ่งบ่อันนี้เป็นเจ็ดบ่ เจ็ดอันนี้เป็นห้า นี่บ่ห้า มันเป็นห้า นี่เขียนนี่ใกล้กัน อันนี้เจ้าเขียนตรงอันนี้เจ้าเฮ็ดตรงๆกันเลย เฮ็ดจังใดตัวนี้คือว่าข่อยบอกว่ามันได้จังสิเนาะ นี่ตัวนี้ซื้อตรงๆเลย อันตัวนี้เลขล่างนี่นี่
เจ็ดหนึ่งเนี่ยครับปู่
นี่เลขล่างนี่
ห้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยนะครับ
เออเลขล่าง
จับคู่เอา
แล้วก็ซื้อหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หาหนึ่งหาเจ็ดจังสิละ
โอ้
มันจะถือตลอด
ครับ
วันนี้สว่าเลขมันได้เอานี่นี่เลขสองตัวเลยจะชี้ไว้ตัวเลขสองตัวเลขออกซีซีนบ่
ครับ
ท่านพ่อเขาว่าบ้านเลขที่สี่สี่เดี๋ยวมันก็ฟังเพราะนั่นข่าวดีดีฟัง <laughs> ไม่เลขสี่สี่ มันออกอีหลีว่าแต่เราก็เลยฟัง ว่าหามันได้สี่สองมันบ่ถือ ถือแตะข้างบน
ครับ
บัดนี้อัน อ่านสี่สี่ สามสองเนาะนี่ นี่บ่สี่สี่บ่ เจียวได้
ครับ สี่สี่
วันนี้ได้หาเจ้าคอยตายก็บอกว่าถึงเด้ ตายแล้วว่าได้สูตรดินี่ นี่ได้แค่นี้นึง เป็นได้เป็นหก อันนี้เป็นเจ็ดมานี่
อันนี้ล่างหรือบนครับปู่
นี่เด็กรางลักลอยมันมัน
ปูคัดไปนี่เนี่ยเป็นหยังเนาะ
นี่ลักลอยมัน
อืม
ลักลอยมันจังค่อยเขียนเรา
ครับครับ
มันค่อยนี่จะบอกวิธีเลขตัวที่สำคัญนี่ อันตัวนี้นี่ เลข คันเฮ็ดแบบนี้นั่น เดี๋ยวมันจะมีสองสูตรนะ
ครับ
คันคันสีเฮ็ดคันสีสว่าเจ้าจะเอาตัวเดียว เจ้าเจียวตัวเดียวมันจะเป็นลักษณะที่ ศูนย์เจ็ดห้า ห้าเจ็ดศูนย์ เจ้าต้องเฮ็ดนี่เห็นบ่ นี่เขียนสองตัวนะเขียนสองตัวเจ้าเขาจะสองตัวบ่ เก้า บ่แม่นว่าเขาจะมาทายตลอดเด้ ทายตรงทายผู้เขาจะมาอยู่ก่อน อันมันก็มาเจ้ากับแม่เขาอยู่มันเนาะมันก็ถือเลขนะ อันนี้บ่
ครับ
เป็นซีนบ่ได้ซีนบ่ อันนี้
สิบสอง
เป็นสอง อันนี้เป็นแปดบ่ แปดสองสี่บ่ อันนี้แปดสองสี่นะห้าก็เขียนได้แปดสองสี่ แปดสองสี่เนาะ แปด แปดสองสี่บ่ แปดสองสี่บ่ อันนี้แปดสองสี่เนาะ มันเป็นลักษณะนี่วันนี้เจ้าจะเอาสองสองมาใส่นี่ สองสอง สองสองเป็นหกบ่ อันนี้เป็นสี่บ่ อันนี้เป็นเท่าไรนี่
สิบ
หื
สิบ
เป็นศูนย์จนตัว
ศูนย์เอาเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับปู่
ศูนย์
นี่มันได้ตัวนี้นะ
ศูนย์สี่หก
จักลอยมาหกกับเจ็ดเท่ากับหกสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์อยู่นี่แล้ว นี่นะเอาเขียนเอาเขียน
หกสิบสามตัวป่ะค่ะ
เขียนกลับให้เบื้องนี้นี่นะ หก สี่ศูนย์ เราพวกหาจะไปถ่ายทีมเรียกอยากได้ก็ไปหาซื้อเอา
หกสี่ศูนย์
อ๋อ
นี่เห็นบ่วันนี้วันที่สิบหกคนจะถึงเลขอะไร
หกสี่ศูนย์
แต่ว่าเลขเลขมันได้หลักนี่บ่
หกสี่ศูนย์ ครับ
นี่หลักนี่บ่ ข้างบนเด้ ส่วนได้หลักนี่เจ้าก็เบิ้งหลักนี่ แต่ว่ามันได้นี่มันได้ตัวนี้บ่ นี่
ตัวใดปูนี่
แต่ว่ามันได้ตัวนี้
ห้าบ่
ได้ตัวนี้บ่บัดนี้เบิ้งตัวนี้เบิ้งหลัก
ตัวไหน
เดี๋ยว
ของมัน
เดี๋ยว
นี่เห็นบ่เลขมันสิเบิ้นมันสิเป่ามันสิหูจัก เลขบ่เป่ามันก็หูจัก
ครับ
เนี่ย
เอาสำสำสำหรับ
เข้าใจบ่
เอฟ ซี ที่เข้าใจเนาะ
เป็นตัวใด
บัดนี้เลข
หาเจ็ดหนึ่งอันที่นั่นบ่บวก
เลขกัน
ถึงมัน
หมออันนี้เอาเอาไปเขียน
ตัวใดแน่ละปูบัดนี้
ตัวใดล่ะมันหลายตัวแล้ว
ห้าเจ็ดหก
เนี่ยเลขคือว่าเลขเลขอยู่นี่ เลขอยู่นี่ได้จะว่าได้ตัวใดให้ขนาด อยู่นี่บ่มีบัดนี้
ไม่บอกมัน มองใดโอ้ปอ
เลขหลักมัน
แม่นเบิดบ่นี่
บ่แม่นเลขกับนั่งดิเลขมันถือ
มองได้นะ
มันสิถือตลอดปี คอยเฮ็ดมาเนี่ย
อันนี้
เป็นสามสิบปีสี่สิบปีแล้ว
สาม
โอ้ทำมาสี่สิบปีแล้วเหรอครับปู่
ในวงนี่บ่เจ็ดหก
อ่า
เดี๋ยวเราเอา
ส้มรวยรวยหลาย
โอ้
ของบ่สนใจน้ำเงินน้ำทอง
ก็คือบอกบอกเขารวยใช่ไหมครับปู่
บอกให้ส้มพ่อก็รวย
เจ็ดหก
โอ
สามตัวเท่าไหร่บัดนี้
้
ตัวล่าง
สามตัวนี้
ตัวแล้วก็ต้องไปเฮ็ด
มันเจียเข้าไปมั่งอยู่แถวยโสพุ่น
เอาพี่มา
ครับ ชุดชุดสามตัวมีตัวไหนบ้างครับปู่
ตัวใดแม่ปูงงไหม
เอา
บ่อันเราบวก
งงอยู่ไสเอามาพี่มันจะบ่เข้าใจกันนะ
หกสี่ศูนย์บ่ปู
อันบ่ทันที่
ได้บวกกันศูนย์สี่สี่
เอาให้เราเบิ่งกัน
อันบ่ทันเข้าใจ
เราออกหนึ่งหลักร้อยลงมา
ปู่ปู่เอากระดาษแผ่นใหม่เอาไหมปู่
ฮะ
อ่ะปูเขียนใส่นี่จ้าอันมัน
เขียน
เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งก็ได้
มีตัวใดแน่
ให้ว่างเลย
เราดึงหลัก
นี่ตัวอะไร
มันมีตัวใดแน่นะงวดงวดสิมา
ลักเลขทุกมันสิออกนี่ คันมันบ่มีในนี่มันบ่ออกเข้าใจบ่
ครับผม
นี่
อืม
ที่ข่อยเฮ็ดไว้ให้เจ้าอีก
หกสี่ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกแปดเจ็ดนี่นะปู่เนาะ
เออ คันบ่มีในมันสิบ่ค่อยออกเด้
โอ้ สูตรนี้ทำมากี่ปีแล้วครับปู่
โอ้ยข่อยเฮ็ดมาจนเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าจนว่า จักหม่องจักกัน
โอ้
มันสิมีบัญชีไม่ออก เขาโอนเขาเงินบัญชีไม่ออก
ถูก ถูกจนได้สร้างวัดสร้างวาเลยนะปู่เนาะ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดมาจนแถววันพ่อหนองย่าแม่นแถวบ้านบาฮีตำบลไข่มุกวานแม่นหมด
โอ้
แถวมัน
ครับก็เป็นแนวทางปู่เนาะ
แถว มัน